ป้าคงจะคิดว่าไหนๆไทยแลนด์เพิ่งจะมาเนี่ย อย่าเพิ่งเข้า 5 เลยเนาะอีดอกพอไทยเข้า top 10 อีปินมง my god กูเปิดประตูทั้งทีฟิลิปปินส์คนมงดันเป็นฟิลิปปินส์เข้าใจไหม อย่างปีน้ำตาลชลิตาเนี่ยเห็นไหมเท่ากัน เท่ากันโทขนาดว่ายน้ำเท่ากันมงยายเซเลอร์มูนสเต็ปชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ top 6อะนางชื่ออะไรวะแม็กซิมมาเหรอ เยเม็ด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 อะเยเม็ดกับน้ำตาเนี่ยโดนเนี่ย พาตัวเองไป top 6เท่ากัน ใช่ไหมไปตอบคำถามก็ด้วยกันก็เข้า top 6พร้อมๆกัน ใช่ไหมน้ำตาลกับเม็ดเนี่ยโดนชุดว่ายน้ำอะไรพากันเข้าไป top 6พร้อม ๆ กันเลย ใช่ไหมคะส่วนเดมี่กับมาริยาอ่ะเข้า 5 พร้อมกัน มาริยาเดินเปิดชุดว่ายน้ำเดมี่เดินตามมา ใช่ไหมคะแล้วก็เข้า top 5เข้า top 5คำถามของเดมี่ก็ดีคำถามของมาริยาก็ดี สตีฟฮาวีก็หยิบการ์ดขึ้นมาเลย this is your question จบ เห็นไหมไม่มีการเลือกเธอ ถ้านางงามกูจะแพ้เนี่ยขอให้แพ้ต่อโชคชะตาได้ปะไม่ใช่มายัดเยียดโชคชะตาให้เออสมมติว่าถ้านางงามกูล้วงไหแล้วแบบว่าได้เจอคำถามยากๆเนี่ยโอเครับได้ แต่อันนี้บอกว่า this is your question ทำไมมาให้เดมี่ตอบบ้างล่ะ social movement น่ะใช่ป่ะเดมี่ก็มงไปมาริยา top 5 แล้วก็จาเมกาก็เข้าไป top 3 ใช่ไหมโทแล้วก็พอมาปีตุ่นสีสุซูบินี่ตุ่นสี ตอนแรกก็จะเล็งๆไทยแลนด์มงอยู่เพราะว่าไทยแลนด์จัดเจ้าภาพให้อ่ะพอมาปีแคทริน่าเกย์ใช่เรื่องปีเดมี่ก่อนแล้วก็มาจัดบ้านเราน้องนิ้งก็ได้ top 10น้องนิ้งได้ top 10ไปอ่ะก็รูดไทยแลนด์ได้ top 10โอเค ให้เพราะว่าแต่แคทริน่าเกรย์ก็แบบว่าถือว่าเป็นนางงามในประวัติศาสตร์นะที่บินมาไทยแลนด์ก่อนเขาก่อนใครเลยเข้าใจไหม บินมาไทยแลนด์มาถ่ายรูปมาแบบว่าลำแล้วก็ไปภาคเหนือ ไปกับเด็กๆ เล่นช้างเล่นอะไรเป็น VTR ที่แบบว่าก่อนเขาก่อนใคร จริงๆแล้วไทยแลนด์นี่แล้วแคทนี่เก็บทุกเม็ดจริง ๆ ก็ต้องให้เขาอันเนี้ยหนูรอบ top 5 top 3 top 3ตอบคำถามมารีโฮน่าใช่ไหม everything's good but in moderation แต่ top 5 โอ้โห my god เป็นฉันตอบไม่ได้เลยทูมันเป็นการตอบที่แบบว่า เก่งจริง ๆ อ่ะ เก่งมาก มันแบบว่ามันไม่ so natural อ่ะทำธรรมชาติไหม คนที่ตอบธรรมชาติก็คือหมอไอกับยายเวเนซุเอลานั่นแหละ <laughs> ใช่ไหมอ่ะแคทริน่าก็มงไปเนาะ ส่วนปีไหนอะ ปีตุนสีก็จัดที่แอตแลนตารู้สึกว่าจะไม่มีเจ้าภาพอ่ะไม่มีเจ้าภาพเลยหาเจ้าภาพไม่ได้แล้วทำไมฟิลิปปินส์ไม่เป็นรับเป็นเจ้าภาพต่อล่ะเพราะว่า you ก็ได้มงไปแล้วไงเข้าใจไหม you ก็รับเป็นเจ้าภาพต่อสิป้าพอลล่าก็จะหาเจ้าภาพไม่ได้ก็มาจัดเองในมาที่ Tyler Perry Studio ใช่ไหมที่แอตแลนตาจัดเองค่ะ อันนั้นบอกเลยว่าจัดเองไม่มีเจ้าภาพใช่ไหม เวลารอบลองไฟอะโทเห็นไหมเขาก็ล็อกชุดไว้เลยเนาะฉากชุดอะไรเข้ากับตุ่นสีเลยแล้วปีนั้นทำไมถึงไม่มีไอ้นี่ล่ะ Final Look ไงเหมือนปีแคทเหมือนปีน้ำตาลเงี้ยที่มีนักร้องแล้วก็ให้นางงามมาเดินโชว์ความสวยงามเงี้ยไม่มีเป็นการพูดทิ้งท้าย statement เพื่อย้ำชัดว่า นางงามของฉันเนี่ยพูดเก่งเป็นพลังเพื่อนเพราะว่าเขารู้ไงว่าคนนี้พูดเก่งเขาต้องเอามาตอกย้ำ 3-4 รอบให้มันแบบว่าให้มันขาดกระจุยเข้าใจไหมเธอ แล้วพอมาจัดที่อะไรนะที่เม็กซิโกพอจะเห็นยาย คุณลุงโลนอนเดรป่ะที่ไปดูฮอกูก็ว่าเม็กซิโกมงค่ะเตเลมุนโด ล้านเปอร์ไงเพราะว่าปีตุนสีแกก็โดนสาบเยอะนะป้าพอลล่านะเห็นไหมใช่ไหม ยายสปอนชิปยายสปอนชิจะขายเครื่องหนีบผมอันละล้านก็ขายไม่ได้เธอผมหนีบไม่ขึ้นปัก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 เธอ เนี่ยผมมันขนหอยหนีบไม่ขึ้นใช่ไหมก็มันก็สปอนก็ถอนไปสปอนก็ไม่เอาก็งงมากแล้วทำไมให้ตุ่นมงอ่ะให้คนอื่นมงไม่ได้หรอ หรือว่า อันนี้เราไม่รู้นะเราพูดใน general บางเวทีบางเวทีใหญ่ๆบางเวที บางเวทีใหญ่บางเวที ฮัลโหลทนายขากำลังจะเมาส์นางงามนะคะแต่ว่าทนายช่วยดูด้วยนะคะว่าดิฉันไม่ได้พูดถึงเวทีจักรวาลโดยตรงนะคะจะพูดแค่ว่าบางเวทีนะคะทนายขา โอเคค่ะโอเคค่ะโอเคอ่ะ ทนายรับรู้เรื่องราวแล้วบางเวทีไม่มีที่จัดไม่มีที่ลง ไปดีลกับคนนู้นคนนี้มาและให้ เจ้าของ ฮัลโหลอะไรนะฮะไม่รับเรื่องเหรอไม่กล้าไม่รับเรื่องเหรอคะโอเคค่ะปิดไลฟ์ค่ะทนายไม่รับเรื่องค่ะมึงโดนแน่ยาตี้ ฉันจะมา บางเวทีคือว่า ให้เจ้าของสถานที่มีสิทธิ์ จิ้มเลือกคนมงโอ้ my god เวทีไหนโท มิสแอดหรือเปล่าเราไม่รู้ ใช่ไหม บางเวทีไปจัดเมืองคนดำมงผิวสีมงบางเวทีไปจัดในดงลาตินที่ดาลาตินปงชึ่งมงอย่างเงี้ย my god ฮะ8กระทงไม่รับเรื่องเลยเหรอเธอปรึกษาทนายคนใหม่ได้ไหมโอเคกำลังเรื่องอยู่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวทนายใหม่จะมาช่วย ฮะไม่มีทนายช่วยเหรออุ้ยตายห่าแล้วมึงโดนแน่กู <laughs> นั่นแหละค่ะ แล้วก็จบไป แล้วปีฮานัสไปจัดที่เอลซัลวาดอร์ปีฮานัสไปจัดที่เอลซัลวาดอร์โท ไม่ปีฮานัสไปจัดที่อิสราเอลขออภัยเห็นไหมลืมไปเลยปีฮานัสไปจัดที่อิสราเอล ฟิลิปปินส์เข้า5เธอลุยกีเข้า top 5ลุยกีเข้า top 5 ตี 2ตอบคำถามงงมากนึกว่าเก่ง ลุยกีเข้า top 5โท top 5 มีลุยกีโคลอมเบียเซาท์แอฟริกาแล้วก็ ฮานัทกับปารากวัยอิสราเอลขออภัย นั่นแหละเธอเห็นไหมลุยกีเข้า5โท นั่นแหละอันนี้เราไม่รู้ เธอพอฮานัสก็มาที่นี่มาที่ นิวออร์ลีนซึ่งพี่อาร์ตี้คิดว่านิวออร์ลีนเนี่ย IMG ตอนนั้น IMG ประกาศขายจักรวาลตอนนั้นเศรษฐกิจอาจจะแย่ IMG ก็ทำ Victoria's Secret IMG ก็อาจจะแบบว่า ไม่อยากทำแล้วประกาศขายเลย แล้วพอไม่พอประกาศขายแล้วมันผิดเหรอที่เราจะไปซื้อที่คุณแอนจะไปซื้อเธอเข้าใจไหม ใช่ไหมมันผิดเหรอใช่ไหมพอเราไปซื้อปุ๊บ มันแน่นอนเนาะแบบว่าชาวผิวสีชาวอะไรหรือว่าคนที่ทำงานอะ ยังไงคนยังไงต่อให้เราเก่งเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกอะพี่อาร์ตี้ขอพูดตรงๆนะอย่างอะต่อให้แบบว่า แต่ด้วยความเป็นชาวอเมริกันอะเขาอาจจะไม่โอเคอย่างเงี้ย แต่มันก็คือ that is not my problem ค่ะ that is your problem ที่อยู่จะไม่โอเคถูกป่ะ พี่อาร์ตี้พูดถูกไหม เนาะ เอาสิ แต่ฉันแบบว่าในประวัติศาสตร์ที่ดูมาก็ลดอยู่เนาะ ฟิลิปปินส์ฝรั่งเศส South Af ฟิลิปปินส์ South Af ฟิลิปปินส์เม็กซิโกอินเดีย <laughs> กูดูอะไรอ่ะ ที่แบบว่ากระเทยทำรูปอะรูปมอบมงอะ แขนต่อแขนต่อแขนต่อแขนอะ คือนางงามทั้งกอง70คนไม่มีใครสู้ยายตุ่นสีด้วยเหรอ เข้าใจไหมไม่มีใครสู้ต่อให้ผิวสีก็ตามอ่ะหล่อนเอากาหน้ามาพูดสิหล่อนเอาจาเมกามาพูดสิหล่อนเอาเคนยามาพูดสิเธอจะได้มาที่ฉันไปดูปีฟ้าใสนะที่เคนยาเก๋ๆแล้วเลิศอ่ะเราเอามาเข้า50เขาก็ไม่เอาเข้าถูกปะเพราะเขาต้องการให้เซาท์แอฟริกามงนั่นแหละค่ะอ่ะ พอแล้วเนอะเธอพอแล้วแหละ ก็เดี๋ยวเราเป็นแฟนนางงามเดี๋ยวเรารอดูนะครับรอดูว่า ฝั่งป้าพอลล่าจะมี action ฟ้องยังไงต่อเพราะว่าเขาบอกว่าฟ้องประเด็นเดียวก็คือประเด็นหมิ่นประมาทแค่นั้นเองใช่ไหมเขาจะฟ้องยังไงต่อถูกป่ะ ก็ต้องมี proof อะไรต่างๆมาให้เราดูอุ้ยตื่นเต้นอยากรู้เถอะนะคะ ตื่นเต้นอยากรู้แค่นั้นเองค่ะ ส่วนแม่แอนเขาก็ต้องมีทีเด็ดของเขาถูกระดับแม่แอนเขามาโพสอย่างนั้นเขาไม่ให้ใครมาแบบว่ามาฟ้องเขาง่ายๆหรอกเธอเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างเข้าใจไหม เขาน่าจะมีอะไรบางอย่าง เขาการที่เขาคือจุดประสงค์ของการ ตอนแรกเราฟังดูเนี่ยเราดูอยู่ใช่ไหมเราก็เอ๊ะมันเข้าใจไหม เธอเราก็ต้องคิดดูว่าอุ้ยเธอเป็นการแบบว่าโพสอย่างเงี้ยถ้าป้าพอลล่าเห็นป้าพอลล่ารู้ป้าพอลล่าจะว่ายังไงถูกปะมันก็ออกมาจริงๆเพราะฉะนั้นการที่เขาโพสแบบนั้นนะเธอคนระดับแม่แอนนะคะ การที่เขาโพสอย่างนั้นนะเขาก็ต้องแบบว่า make sure แล้วว่า I have to be safe Game on นะคะ Game on but I have to be safe ค่ะ นะคะ ฮะอะไรนะ ป้าพอลล่าจะออกมาออกโหนกระแสเลย I love ค่ะอุ้ย ป้าพอลล่าออกโหนกระแสเลิศมากไป <laughs> ชอบอยากโอ้เลิศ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 เธอเป็นข่าวนะยะเป็นข่าวระดับเมืองไทยนะเธอ ข่าวสดออนไลน์ก็ออกนะเคสนี้นะ ข่าวสดออนไลน์แล้วก็Standard Pop ต่างๆออกเยอะมากค่ะเขาก็โพสต์ต่างๆอยู่นะคะเคสนี้นะ แป๊บหนึ่งนะ เธอนี่ชอบฟังดราม่าเนอะ